อันส่วนเกียรติของพี่น้องทุกทุกท่าน พบกับศิลปินที่ท่านรอคอย กับสาวน้อยมหัศจรรย์ ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋งคนนี้ รักคน ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจ นางเดือแฟนมาโค ให้มันให้แก่ ประกาศแฟนๆขอความเห็นใจ ตราบใด หมอลำยังคงมีคำว่าโอ้ละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อ คนนี้ยังมียี่ห้อ อีสานการพนาที่น้ำห้อยควายจำได้ เสมอบาดแผลความจนที่เจอที่รู้มาเป็นพลังข้ามดอย สอบคนเป็นเกิดก็จะเจอฝันเนิ่นนานละคอยต้องสอบให้ได้ คะแนนเต็มร้อยใน วิชา อดทนหมอลำเสียงแค่เสียงพินเป็นที่ต้องสามแดนดินรน บ่ลืมให้เกียรติความจน เมื่อเก่าพ้นทางเดินกันนา โอ้ โอ้ โอ้ละนอ โอ้ โอ้ โอ้ละนอ โอ้ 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 โอ้กินปลาแดกไอ้หอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนา ที บ่เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ ก็บ่ได้แปล ว่าต้องมองคนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณเป็นที่ตั้งที่เสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นมาเดินกันนานบ่ลืมให้เกียรติความจน ยังเว้าลาวอ่านทุกคน มาเกิดให้บ้านเดียวกัน มวนกันตอนในรอบนี้กันแล้วกันค่ะ สร้างบ่อยู่ จองเอาผู้ มาใจ เออ แล้วพ่อแม่สาวเมืองบายใหญ่ขึ้นมา คนิ่งสูง และผู้ที่สู้ บ่มี จอย ขอเสียงที่มามามากันดังเลย เวลาก่อนไปกันไปรอบแล้วกันนะ เจ้าเด้อแม่เด้อ อะไรไม่น้อยพี่ไหนทั้งว่าแหล่แท้เดือดและน้องว่าดอกอกน้องที่ต้มน้ำเสียงอาหูเมียงของมังคนคือน้องแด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 งหัวใจแดงแดงที่บ่ขาดกูหัวใจแดงแดงที่บ่ขาดกู ไม่รู้ตัวไกล หาเด้อไอ้แม่นผู้ใดผู้คอยไอ้ที่จากจองมองหานั่งลอยใจก็มอย และยังว่าได้เนื้อคู่ เอาผู้ละกันผู้ยามเก่า คนคือเฮาที่บ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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  เคยพอ ที่เป็นผู้จังไดแน่ เอ๊ะเอ๊ะ ใจเย็นๆวันมันลอยใจเย็นๆวันมันลอยใจหาเป็นมอง เลยตาด้วยใจมากก็หาประตูใจรอบเมื่อนั้นไม่พอ กูบอกเอ้ยมาเห็นจอยเอ้ย